สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำไม้ปิงปองนะครับ มาอันแรกเลย อันนี้ buttrrfly รุ่นนี้นะครับ ใช้มานานแล้ว ประมาณเดือนหนึ่งได้แล้วนะครับ ดีเหมือนกันครับ รุ่นนี้ ตัวนี้ถ้าใช้สำหรับแข่งก็ได้นะครับ ตัวนี้ สำหรับแข่งก็ได้อยู่ นะครับ ตัวนี้ buttrrfly ถ้าตัวนี้ใครอยากจะซื้อ 400 กว่าบาทนะครับ ตัวนี้ 400 กว่าบาทแล้วมาดูอีกตัวหนึ่ง เป็นของ Adidas นะครับรุ่นนี้ ของ Adidas ตัวนี้ก็ ใช้สำหรับฝึกซ้อมได้อะไรได้ ฝึกซ้อม แต่แข่งก็ได้เหมือนกันนะครับรุ่นนี้ นี่ของ Adidas ตัวนี้ 200 กว่าบาทนะครับแล้วมาถึงตัวสุดท้าย นี่ของแกนสปอร์ตนะครับ ของแกนสปอร์ต ตัวนี้ใช้สำหรับฝึกซ้อมหรือหัดใหม่นะครับ ตัวนี้ 150 บาท 150 กว่าบาทนะครับ แต่ดีเหมือนกันนะครับ ซองของมัน จะเป็นอันนี้นะครับ ซองของมันของแกนสปอร์ตนี่ครับ ซองของแกนสปอร์ตนะครับ ของ Adidas รุ่นนี้ดีเหมือนกัน อยู่ที่แต่ละคนว่าถนัดอันไหนนะครับผมว่า นี่ buttrrfly ดีที่สุดแล้วนะครับรองลงมาก็ Adidas แต่ Adidas หน้าไม้มัน หนังมันจะไม่หนานะครับ มันจะบาง และไม้มันหนา แต่หนังมันไม่บาง มันจะทำให้แตกได้ แต่นี้หนังหนานะครับ buttrrfly หนังหนานะครับ ไม้ก็หนา มันจะทำให้ไม่แตก แต่นี้ หนังหนานะครับ แต่ไม้บาง อันนี้นะครับ งั้นผมขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ